Awakyn Podcast.
ชากุหลาบไทยเฮิร์บ สมุนไพร แปด ชนิด เสริมด้วยคอลลาเจน ปรับสมดุลฮอร์โมนผิวใส ดูแลจากภายใน ดื่มง่าย ไม่มีน้ำตาล สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Awakyn ตอนที่ สามสิบเจ็ด กับหัวข้อที่หลายคนรอคอย สลายกำแพงเงินล้าน ด้วยวิธีปรับจิตใต้สำนึกใหม่ หรือที่เราเรียกว่า Money Mindset Quantum Leap เชื่อไหมคะ ว่าหลายคนที่พยายามสร้างรายได้ ลงทุน เรียนรู้เรื่องการเงินสารพัดวิธี แต่กลับรู้สึกเหมือนติดอยู่ที่เดิม เงินเข้ามาแล้วก็ออกไป ชีวิตเหมือนไม่เคยก้าวข้ามจุดเดิมได้จริงสักที ถ้าเคยรู้สึกแบบนี้ อย่าเพิ่งโทษตัวเองค่ะ เพราะบางครั้งสิ่งที่ฉุดเราไว้ไม่ใช่ความสามารถ ไม่ใช่โอกาสที่ขาดหายไป แต่คือโปรแกรมลึกๆในจิตใต้สำนึกที่เราสร้างไว้ตั้งแต่ยังไม่รู้ตัว ในตอนนี้เราจะพาไปสำรวจว่า จุดเริ่มต้นของกำแพงเงินล้าน มันอยู่ตรงไหนในใจเรา แล้วทำไมจิตใต้สำนึกถึงมีอิทธิพลมากขนาดนั้นกับผลลัพธ์ทางการเงิน เราจะเรียนรู้วิธีเปลี่ยนสนามพลังภายใน ให้สอดคล้องกับพลังงานของ Abundance อย่างแท้จริง ผ่านการปรับมุมมอง การเปลี่ยนความเชื่อ และการลงมือทำในระดับจิตใจ จนถึงพฤติกรรมประจำวัน ไม่ใช่ด้วยการคิดบวกเฉยๆ แต่ด้วยการสร้างตัวตนใหม่ ที่สามารถอยู่กับความมั่นคงได้อย่างสงบ มั่นคง และสมดุล เพราะความมั่งคั่งไม่ใช่แค่การมีมากขึ้น แต่คือการอยู่ร่วมกับ Abundance อย่างเป็นธรรมชาติ อยู่ในสนามพลังที่ไม่ต้องพิสูจน์อะไร ไม่ต้องฝืนตัวเอง แต่เป็นภาวะที่เราสามารถเป็นเราได้เต็มที่ และรู้สึกว่าเราคู่ควรอย่างแท้จริง ถ้าพร้อมแล้วเราจะเริ่มเดินทางด้วยกันค่ะ บทที่ หนึ่ง จุดเริ่มของกำแพงเงินล้านอยู่ตรงไหนในใจเรา บางครั้งเราอาจรู้สึกว่าเรากำลังทำงานหนัก มีรายได้เข้ามาเป็นระยะ แต่กลับเหมือนติดอยู่ในวงจรเดิมๆ ไม่ว่าจะพยายามเพิ่มยอดขาย ลงทุนในธุรกิจใหม่ หรือแม้แต่ตั้งเป้าหมายทางการเงินอย่างจริงจัง เรากลับรู้สึกว่ามีบางอย่างที่ยังฉุดเราไว้ มองเผินๆ อาจเหมือนกับว่าเป็นเรื่องของกลยุทธ์ หรือการวางแผนที่ยังไม่ดีพอ แต่หากเราหยุดแล้วมองลึกลงไปในจิตใจ บางทีเราจะเริ่มเห็นเงาของกำแพงเงินล้าน ที่เราสร้างขึ้นมาเองโดยไม่รู้ตัว กำแพงนี้ไม่ได้มีรูปร่างหรือขนาดชัดเจน มันอาจแสดงออกผ่านความรู้สึกไม่มั่นใจ เวลาจะเรียกราคา ความลังเลที่จะขยับตัวครั้งใหญ่ หรือแม้แต่การผัดวันประกันพรุ่งในการจัดการการเงินของตัวเอง มันคือสิ่งที่ฝังอยู่ในจิตใต้สำนึก และทำหน้าที่เหมือนโปรแกรมที่คอยควบคุมระดับความมั่งคั่ง ที่เรารู้สึกว่าเหมาะสมกับตัวเรา ไม่ว่าจะโดยรู้ตัวหรือไม่ก็ตาม
บางคนเติบโตมาในครอบครัวที่เงินเป็นเรื่องตึงเครียด การได้ยินคำพูดอย่างเช่น เงินหายากนะ เรารวยไม่ได้หรอก คนรวยมักไม่ดี ซ้ำๆตั้งแต่เด็ก จะกลายเป็นพื้นฐานของความเชื่อที่ฝังแน่นอยู่ในใจแบบอัตโนมัติ จนพอเราโตขึ้นแล้วเริ่มสร้างรายได้จริง ๆ ความเชื่อเหล่านั้นก็ยังตามมาทำงานอยู่เบื้องหลังแบบเงียบๆ โดยไม่ต้องได้รับคำสั่งซ้ำอีกเลย เราอาจจะอยากมีเงินมากกว่านี้ แต่จิตใต้สำนึกของเรายังคงทำงานเพื่อให้เราอยู่ในระดับที่ปลอดภัย หรือคุ้นชินกับประสบการณ์เดิม ยกตัวอย่างคนคนหนึ่งที่เราคุ้นเคยดี เขาเป็นเจ้าของธุรกิจเล็กๆ ที่เริ่มทำกำไรได้ดีในปีที่ สาม รายได้เริ่มแตะหลักล้านในแต่ละไตรมาส แต่สิ่งที่น่าแปลกใจคือ ยิ่งรายได้เพิ่ม เงินเก็บกลับลดลง เขากลับไปติดหนี้บัตรเครดิตโดยไม่มีเหตุผลที่ชัดเจน ทั้งที่รู้วิธีบริหารการเงินพื้นฐานดีมาก จนสุดท้ายเขายอมรับว่า ทุกครั้งที่ตัวเลขเงินในบัญชีสูงขึ้นเกินจุดหนึ่ง เขาจะรู้สึกไม่มั่นคง เหมือนกลัวว่าจะโดนแย่งไป หรือกลัวจะถูกมองว่าเปลี่ยนไป ไม่ใช่คนเดิม และนั่นคือจุดที่จิตใต้สำนึก เริ่มสร้างเหตุการณ์ ให้รายได้ไหลออกอย่างรวดเร็ว เพื่อกลับไปสู่จุดที่รู้สึกคุ้นเคยกว่า เราทุกคนอาจมีรูปแบบเฉพาะของกำแพงเงินล้าน เช่น บางคนรู้สึกผิดเมื่อใช้เงินเพื่อความสุขของตัวเอง บางคนรู้สึกว่าการมีเงินเยอะจะทำให้คนรอบข้างเปลี่ยนไป บางคนแค่รู้สึกว่าตัวเองไม่คู่ควรกับความมั่งคั่งในระดับสูง ไม่ใช่เพราะไม่มีความสามารถ แต่เพราะภาพลักษณ์ในใจของตัวเองยังไม่ได้รับการอัปเดตให้สอดคล้องกับเป้าหมายใหม่ที่ตั้งไว้ สิ่งที่น่าสนใจคือ เราอาจพยายามสร้างรายได้เพิ่มขึ้น ผ่านการลงมือทำเยอะขึ้น หรือเรียนรู้เทคนิคใหม่ ๆ แต่ถ้าภาพในใจยังเป็นคนที่แค่พออยู่ได้ หรือไม่ใช่คนรวย เราก็จะดึงดูดสถานการณ์ที่ทำให้ผลลัพธ์ในชีวิต ยังวนกลับไปอยู่ในระดับเดิมโดยไม่รู้ตัว คำถามที่อยากชวนให้เราหยุดคิดดูอย่างจริงจังก็คือ เราเชื่อจริง ๆ หรือแค่อยากเชื่อว่าเราสมควรมีชีวิตที่มั่งคั่ง หากเรายังลังเลอยู่ข้างใน ยังรู้สึกว่าเงินเยอะๆ เป็นเรื่องไม่มั่นคง หรือเป็นสิ่งที่คนอย่างเราไม่น่าจะมีได้ นั่นแหละคือจุดที่ต้องเริ่มสำรวจ เพราะการเปลี่ยนแปลงใด ๆ ที่ไม่แตะถึงรากของความเชื่อ มักเป็นแค่การเปลี่ยนแปลงชั่วคราว ไม่สามารถสร้างผลลัพธ์ถาวรได้ ในระดับพลังงาน จิตใต้สำนึกจะส่งความถี่ออกไปยังจักรวาลเสมอ เช่น ถ้าเรารู้สึกไม่คู่ควร เราจะส่งคลื่นความถี่แบบนั้นออกไป และจักรวาลจะสะท้อนกลับมาในรูปแบบของโอกาสที่หายไป หรือสถานการณ์ที่หายไป หรือสถานการณ์ที่ทำให้เงินไหลออกโดยไม่มีเหตุผล การเข้าใจว่าเรากำลังส่งคลื่นอะไรออกไปอยู่ทุกวัน จึงเป็นจุดเริ่มของการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริง
สิ่งที่เราอยากชวนให้เริ่มสังเกตในช่วงนี้คือ ความคิดและความรู้สึกที่แวบขึ้นมา เวลาพูดถึงเงินล้าน เวลามีคนรอบข้างที่ประสบความสำเร็จ หรือแม้กระทั่งเวลาที่เราได้รับเงินก้อนใหญ่ ความรู้สึกภายในตอนนั้นบอกอะไรเรา ความรู้สึกอึดอัด ไม่มั่นคง หรือไม่สบายใจเล็กๆ ที่เกิดขึ้นโดยไม่ตั้งใจ นั่นอาจเป็นเสียงของโปรแกรมเดิมที่กำลังส่งสัญญาณให้เรา กลับไปอยู่ในจุดที่รู้สึกปลอดภัย แม้จะไม่ใช่จุดที่เราต้องการจริง ๆ ก็ตาม เพราะฉะนั้นจุดเริ่มต้นของสลายกำแพงเงินล้าน ไม่ได้อยู่ที่แผนธุรกิจ ไม่ได้อยู่ที่คอร์สการเงิน หรือเครื่องมือใหม่ ๆ แต่อยู่ที่ความกล้าที่จะเผชิญหน้ากับเสียงลึกๆข้างใน ที่อาจไม่ใช่เสียงของความกลัวอย่างที่เราคิด แต่อาจเป็นแค่เสียงของความเคยชิน ที่ต้องการความเข้าใจ และการรีโปรแกรมใหม่ด้วยพลังของความรู้สึกคู่ควรอย่างแท้จริง บทที่ สอง จิตใต้สำนึกทำงานอย่างไรกับเงินและความมั่งคั่ง เวลาพูดถึงการเปลี่ยนแปลงเรื่องการเงิน คนส่วนใหญ่มักเริ่มจากสิ่งที่มองเห็น เช่น การจัดการงบประมาณ การสร้างรายได้เพิ่ม หรือการลงทุน แต่สิ่งที่คนมองข้ามบ่อยที่สุด กลับเป็นพื้นที่ที่มีอิทธิพลที่สุดต่อผลลัพธ์ นั่นคือ จิตใต้สำนึก หรือ subconscious mind ซึ่งเป็นระบบที่ทำงานอัตโนมัติ โดยไม่ต้องใช้เหตุผล ไม่ต้องผ่านกระบวนการคิด และที่สำคัญคือ มันเป็นพื้นที่ที่เก็บความเชื่อ พฤติกรรมซ้ำๆ และรูปแบบการตอบสนองต่อโลกที่ฝังลึกมาตั้งแต่เราเด็กมากๆ จิตใต้สำนึกเปรียบเสมือนระบบปฏิบัติการของคอมพิวเตอร์ ที่คอยรันคำสั่งพื้นฐานอยู่เบื้องหลัง ถึงเราจะเปลี่ยนหน้าจอ เปลี่ยนโปรแกรม แต่ถ้าระบบปฏิบัติการยังเป็นเวอร์ชั่นเดิม โปรแกรมใหม่ก็จะทำงานได้ไม่เต็มที่ ในเรื่องเงินก็เช่นกัน ต่อให้เราเรียนรู้วิธีสร้าง passive income อ่านหนังสือการเงิน ยี่สิบ เล่ม หรือมีโค้ชการเงินเก่งแค่ไหน ถ้าระบบปฏิบัติการข้างในยังตั้งค่าความมั่งคั่งไว้ที่ระดับเดิม เราก็จะกลับมาอยู่ในวงจรเดิมไม่ต่างจากเดิมเลย วิทยาศาสตร์สมองบอกว่า พฤติกรรมที่เราทำซ้ำๆ จะสร้างเส้นทางของระบบประสาทที่เรียกว่า neural pathways หรือแปลแบบง่ายๆว่า
เส้นทางความคิด หรือพฤติกรรมที่สมองเลือกใช้งานบ่อยที่สุด และจิตใต้สำนึกจะใช้เส้นทางเหล่านี้เป็นทางด่วนในการตัดสินใจ หรือการตอบสนองโดยไม่ต้องถามเราอีกเลยว่า ต้องการแบบนั้นอยู่ไหม เช่น ถ้าเราถูกสอนให้ประหยัดไว้ก่อนทุกครั้ง แม้จะมีเงินพอใช้ สมองจะจดจำว่า ความรู้สึกปลอดภัยเท่ากับการไม่ใช้เงิน หรือถ้าเรามีประสบการณ์ว่า เวลาพูดเรื่องเงินในบ้าน มักตามมาด้วยการทะเลาะ จิตใต้สำนึกจะเรียนรู้ว่า การพูดเรื่องเงินเท่ากับความขัดแย้ง จึงไม่แปลกที่พอโตมา เราจะรู้สึกอึดอัดเวลาเจรจาเรื่องราคา หรือรู้สึกผิดเวลาเก็บเงินมากๆไว้กับตัว สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องของเหตุผลเลย มันคือระบบที่ถูกเซตอัตโนมัติไว้ ให้ปกป้องเราจากสิ่งที่เคยเจ็บปวด หรือรู้สึกไม่มั่นคง จิตใต้สำนึกไม่ได้ต้านเรา มันไม่ได้ขวางความสำเร็จของเรา แต่หน้าที่ของมันคือพาเรากลับไปสู่สิ่งที่เคยชิน เพราะนั่นคือพื้นที่ที่มันตีความว่า ปลอดภัย ต่อให้พื้นที่นั้นจะเต็มไปด้วยข้อจำกัดก็ตาม หนึ่งในความเชื่อที่ฝังแน่นในคนจำนวนมากคือ ความมั่งคั่งต้องแลกมาด้วยความเหนื่อย ความลำบาก หรือการเสียอะไรบางอย่าง บางคนเชื่อว่าถ้าได้เงินมาเยอะ คนรอบตัวจะอิจฉา หรือความสัมพันธ์จะเปลี่ยนไป บางคนก็รู้สึกว่าตัวเองจะโดนเอาเปรียบถ้ามีมากกว่าคนอื่น ซึ่งทั้งหมดนี้คือ belief ที่จิตใต้สำนึกเก็บไว้ และใช้ในการกำหนดขอบเขตของความมั่งคั่งในชีวิตจริง เราจะเห็นภาพนี้ชัดขึ้นเมื่อดูตัวอย่างของคนที่เคยได้เงินก้อนใหญ่ เช่น ถูกลอตเตอรี่หรือได้รับมรดก แต่สุดท้ายกลับหมดตัวในเวลาไม่นาน เหตุผลลึกๆ ไม่ใช่เพราะขาดทักษะการเงินเท่านั้น แต่เพราะระบบข้างในไม่สามารถรองรับ พลังงาน หรือคลื่นความถี่ของ abundance ได้ จิตใต้สำนึกจะเริ่มเคลื่อนไหวเพื่อให้ทุกอย่างกลับสู่สมดุลเดิมที่มันคุ้นเคย เช่นเดียวกับบางคนที่สามารถหาเงินได้มาก แต่กลับไม่สามารถเก็บหรือใช้ให้เกิดประโยชน์ เพราะรู้สึกไม่คู่ควร หรือกลัวว่าจะต้องสูญเสีย ที่น่าสนใจคือ เราสามารถเปลี่ยนระบบนี้ได้ ไม่ใช่ด้วยการบังคับ แต่ด้วยการ reprogram แบบอ่อนโยน สม่ำเสมอ และมีพลัง เราสามารถสร้าง neural pathways ใหม่ๆ ที่เกี่ยวข้องกับความมั่งคั่งในมุมที่รู้สึกปลอดภัย และน่ายินดี เช่น สร้างความเชื่อใหม่ว่า การมีเงินทำให้เราช่วยเหลือคนอื่นได้มากขึ้น หรือการมี abundance ไม่ได้แปลว่าเราต้องเปลี่ยนเป็นคนละคน การเปลี่ยนแปลงนี้จะไม่เกิดขึ้นทันที แต่มันจะเริ่มเปลี่ยนเมื่อเรากล้าเผชิญกับความคิดที่ฝังแน่น และเลือกตอบสนองต่อชีวิตจากจุดที่มีพลังงานใหม่ การเปลี่ยน subconscious ไม่ใช่แค่เรื่องของจิตวิทยา แต่ยังเกี่ยวข้องกับสนามพลังงานของเราด้วย เพราะทุก beliefs ทุกอารมณ์มีความถี่ของตัวเอง ถ้าเรายังเก็บ beliefs เก่าไว้ เราจะส่งคลื่นพลังงานที่สะท้อนภาพนั้นออกไปสู่จักรวาล และจักรวาลก็จะตอบสนองกลับมาตามคลื่นนั้น นี่คือที่มาของกฎแห่งแรงดึงดูด law of attraction ที่ไม่ได้ทำงานเพียงแค่จากคำพูด หรือการนั่งสมาธิ แต่ทำงานผ่านความถี่พลังงานที่เราส่งออกไปโดยไม่รู้ตัว ดังนั้น การเริ่มเปลี่ยนแปลงจึงต้องเริ่มจากการสังเกตว่า อะไรคือลูปความคิดที่วนซ้ำอยู่ในหัวเราเกี่ยวกับเรื่องเงิน อะไรคือภาพในใจที่แวบขึ้นมาทันที เวลาคิดถึงการมีเงินมากๆ เรารู้สึกหนักหรือเบา เรารู้สึกตื่นเต้นหรือหวาดระแวง และเราพร้อมจะเปลี่ยน belief เหล่านั้นให้สอดคล้องกับตัวตนที่เราต้องการเป็นหรือยัง เพราะสุดท้ายแล้ว การเปลี่ยนแปลงภายนอกจะยั่งยืนได้ ก็ต่อเมื่อการเปลี่ยนแปลงภายในได้เกิดขึ้นก่อนเสมอ บทที่ สาม Quantum Shift เปลี่ยนสนามพลังภายในเพื่อทะลุกำแพง หลายคนเคยได้ยินคำว่า Quantum Leap แล้วนึกถึงการกระโดดจากจุดหนึ่งไปยังอีกจุดหนึ่งอย่างฉับพลันราวกับเวทมนต์ แต่ในเชิงพลังงานและการเปลี่ยนแปลงภายใน คำนี้ลึกซึ้งกว่านั้นมาก Quantum Shift คือการเปลี่ยนระดับการสั่นสะเทือนของพลังงานภายใน ซึ่งส่งผลต่อทุกสิ่งที่เราดึงดูดเข้ามาในชีวิตโดยตรง มันไม่ใช่การพยายามวิ่งไปยังจุดหมายให้เร็วขึ้น แต่มันคือการหยุดแล้วเปลี่ยนคลื่นที่เรากำลังสื่อสารกับจักรวาล สิ่งที่เราต้องเข้าใจก่อนคือ แต่ละคนมีสนามพลังงานเฉพาะของตัวเอง และสนามพลังงานนี้คือผลรวมของความเชื่อ ความรู้สึก ความคิด และพฤติกรรมที่เราสร้างขึ้นในทุกๆวัน ถ้าเรายัง operate หรือใช้ชีวิตจากพลังงานเดิม เช่น ความกลัว ความขาดแคลน ความไม่มั่นใจ เราก็จะยังดึงดูดผลลัพธ์ที่มีพลังงานแบบเดิมเข้ามาเสมอ ต่อให้เราตั้งเป้าหมายใหม่ พูด affirmations ทุกเช้า หรือใช้เทคนิค manifestation ใด ๆ ถ้าคลื่นข้างในยังเท่าเดิม ก็จะไม่มีอะไรเปลี่ยนจริง ๆ เพราะฉะนั้นการ shift ที่แท้จริงต้องเริ่มจากการสังเกตตัวเองอย่างลึกซึ้ง เรากำลังใช้ชีวิตจากคลื่นไหนเป็นหลัก เรา operate จากพลังงานของคนที่ขาดแคลน หรือของคนที่มั่งคั่งจากภายใน เราตื่นขึ้นมาแต่ละวันด้วยความรู้สึกหนักหรือเบา เราตอบสนองต่อโอกาสใหม่ด้วยความตื่นเต้นหรือความระแวง เพราะความถี่ที่เราดำเนินชีวิตออกไปทุกวัน จะกลายเป็นแม่เหล็กที่ดึงดูดเหตุการณ์ และผู้คนที่อยู่ในพลังงานเดียวกันกลับมา เวลาพูดถึงการ align ตัวตนใหม่กับพลังงาน abundance หลายคนอาจคิดว่าต้องแกล้งทำเป็นรวย หรือคิดบวกแบบไม่สนความจริง แต่ความจริงไม่ใช่แบบนั้นเลย การ align ไม่ใช่การหลอกตัวเอง แต่คือการเลือกที่จะอยู่ในพลังงานของความเป็นไปได้ แทนที่จะอยู่ในพลังงานของข้อจำกัด เช่น ถ้าเราอยากเป็นคนที่มี abundance เราก็ต้องเริ่มรู้สึกถึงความมั่นคง ความขอบคุณ และความเบาสบายที่มาพร้อมกับการมีอยู่ก่อน แม้ว่าเงินจะยังมาไม่ถึงก็ตาม หนึ่งในวิธีที่ทรงพลังที่สุดในการเปลี่ยนความถี่ภายใน คือการใช้ภาพในใจหรือ visualization อย่างมีพลัง ไม่ใช่แค่จินตนาการถึงเงินในบัญชี หรือรถหรู แต่ให้จินตนาการว่าเรารู้สึกยังไง เมื่อตัวตนใหม่นั้นกลายเป็นความจริงแล้ว ลองถามตัวเองว่า ถ้าเราอยู่ในพลังงานของ abundance จริง ๆ เราจะเดินยังไง พูดยังไง หายใจยังไง มองตัวเองยังไง เพราะจักรวาลไม่ได้ตอบสนองต่อคำพูดของเรา เท่ากับพลังงานที่เราปล่อยออกมาจากภายใน อีกเทคนิคหนึ่งที่ทรงพลังคือ embodiment หรือการฝึกให้ร่างกายและระบบประสาทของเราคุ้นชินกับความรู้สึกใหม่ เช่น ถ้าเราเคยชินกับความกังวลเรื่องเงิน เราอาจมีการหายใจที่ตื้น หรือกล้ามเนื้อเกร็งโดยไม่รู้ตัว การฝึกให้ร่างกายผ่อนคลายเมื่อพูดถึง abundance หรือทำงานกับการเคลื่อนไหวที่ให้ความรู้สึกเบา โล่ง และมีอิสระ จะช่วยส่งสัญญาณใหม่ไปยังจิตใต้สำนึกว่า ความมั่งคั่งคือสิ่งที่เรารับได้และปลอดภัยที่จะมีอยู่ บางคนอาจถามว่า แล้วจะรู้ได้ยังไงว่า เรากำลังเปลี่ยนสนามพลังงานจริง หรือแค่คิดไปเอง คำตอบคือ ดูจากความเปลี่ยนแปลงของความรู้สึกและพฤติกรรมของเรา ถ้าเราเริ่มกล้าตอบรับโอกาสที่เคยปฏิเสธ เริ่มรู้สึกว่าเงินไม่ใช่เรื่องน่ากลัว เริ่มให้คุณค่ากับตัวเองมากขึ้น นั่นคือสัญญาณว่าพลังงานภายในกำลังเคลื่อนไหว และเมื่อเราทำแบบนี้ต่อเนื่องไปเรื่อยๆ จักรวาลก็จะเริ่มสะท้อนสิ่งใหม่กลับมาอย่างแน่นอน สุดท้ายแล้ว Quantum Shift ไม่ใช่การเร่ง ไม่ใช่การบังคับ ไม่ใช่การปั้นหน้าว่าเรามีทุกอย่างพร้อมแล้ว แต่คือการเปลี่ยนคุณภาพของการอยู่กับตัวเอง เปลี่ยนคุณภาพของพลังงานที่เราส่งออกไปโดยไม่ต้องพูดอะไรเลย เพราะเมื่อสนามพลังงานของเราขยับขึ้นมาอยู่ในคลื่นเดียวกับ abundance เราจะไม่ต้องพยายามดึงดูดสิ่งที่ต้องการอีกต่อไป มันจะเริ่มไหลมาหาเราเองแบบเป็นธรรมชาติ บทที่ สี่ จากความตั้งใจสู่พฤติกรรมใหม่ที่สอดคล้องกับ abundance เมื่อเรามีความตั้งใจที่ชัดเจนว่าจะเปลี่ยนสนามพลังของตัวเอง ให้เปิดรับ abundance หรือความมั่งคั่งอย่างแท้จริง คำถามต่อมาคือ เราจะเปลี่ยนความตั้งใจนั้นให้กลายเป็นพฤติกรรมจริงได้อย่างไร เพราะไม่ว่าเราจะเชื่อหรือจินตนาการมากแค่ไหน ถ้าชีวิตประจำวันยังอยู่ในรูปแบบเดิม พลังงานก็จะวนกลับไปในคลื่นความถี่เดิมอยู่ดี เราอาจตั้งเป้าทางการเงินไว้สูง แต่ถ้าท่าที ความคิด และพฤติกรรมยังออกมาจากความรู้สึกขาด ความไม่พอ หรือความกลัว ผลลัพธ์ก็จะยังสะท้อนสิ่งเดิมออกมาเสมอ เจตนาที่แท้จริง หรือ intention ไม่ใช่แค่การคิดหรือพูดว่าเราอยากมีเงินล้าน แต่คือการตั้งสนามพลังงานของตัวเอง ให้อยู่ในสภาวะที่ตรงกับ abundance อย่างลึกซึ้ง มันคือพลังงานของความตั้งใจที่มีสติและไม่สั่นคลอน ต่อให้สถานการณ์รอบตัวยังไม่เปลี่ยนเลยก็ตาม เจตนาแบบนี้จะแตกต่างจากความคาดหวัง เพราะความคาดหวังมักผูกกับการต้องเกิดผลลัพธ์ทันที ในขณะที่เจตนาเป็นเหมือนการฝังเมล็ดพลังงานลงในจักรวาล แล้วดูแลมันด้วยการกระทำที่สอดคล้องในแต่ละวัน หนึ่งในจุดที่หลายคนมักพลาด คือการรอให้รู้สึกดีก่อนถึงจะเปลี่ยนพฤติกรรม เช่น รอให้มีเงินก่อนถึงจะรู้สึกมั่นใจ รอให้สถานการณ์ดีขึ้นก่อนถึงจะยิ้มออก หรือรอให้มีหลักฐานว่าการเปลี่ยนแปลงจะได้ผลก่อนถึงจะลงมือทำ แต่ถ้าเรามองจากมุมของพลังงานจริง ๆ สิ่งที่ทำให้ชีวิตเปลี่ยนไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นภายนอกก่อน แต่คือการเปลี่ยนคุณภาพของพฤติกรรมในวันนี้ให้แมทช์กับพลังงานของสิ่งที่เราต้องการจะเป็น การฝึกใจให้อยู่ในภาวะ abundance แม้ในวันที่เงินยังไม่มา ไม่ใช่การหลอกตัวเอง แต่คือการสร้างความถี่ใหม่ที่เราต้องการให้กลายเป็นความเคยชิน เช่น เริ่มต้นเช้าวันใหม่ด้วยความรู้สึกขอบคุณ แม้จะยังไม่มีสิ่งใหญ่เกิดขึ้น ลองหาพฤติกรรมเล็กๆ ที่สะท้อนความมั่นคง เช่น การเลือกใช้ของอย่างใส่ใจ การให้ทิปเล็กๆ ด้วยใจเปิด หรือการแบ่งปันแม้จะยังไม่มาก เพราะทั้งหมดนี้คือการส่งสัญญาณออกไปว่า เรารู้สึกมีมากพอที่จะให้ และจักรวาลจะตอบกลับมาเสมอ อีกสิ่งหนึ่งที่ช่วยให้เราตั้งสนามพลังใหม่ให้มั่นคง คือการเปลี่ยน Micro Habits หรือพฤติกรรมเล็กๆ ในแต่ละวันให้สอดคล้องกับตัวตนใหม่ เช่น ถ้าเราต้องการเป็นคนที่บริหารการเงินได้ดี เราอาจเริ่มจากการจดรายรับรายจ่ายด้วยความเบิกบาน ไม่ใช่ด้วยความกลัว หรือถ้าเรารู้สึกว่าอยากเป็นคนที่มีความมั่งคั่งแบบมีคุณภาพ เราอาจเลือกใช้เวลาช่วงเย็น อ่านหนังสือเกี่ยวกับ abundance แทนที่จะเสพข้อมูลที่ทำให้รู้สึกขาดและเปรียบเทียบตัวเอง ตัวอย่างที่เราชอบเล่า คือหญิงสาวคนหนึ่งที่เคยรู้สึกว่าตัวเองไม่มีวินัยการเงินเลย
ไม่เคยเก็บเงินได้ และมักใช้จ่ายตามอารมณ์ แต่พอเธอเริ่มฝึกปรับท่าทีภายในให้รู้สึกปลอดภัยกับการมีเงิน เริ่มจากการเปิดบัญชีเงินเก็บใหม่ ที่เธอตั้งชื่อว่า Abundance Account ทุกครั้งที่เธอฝากเงิน แม้เพียงเล็กน้อย เธอจะหลับตาแล้วรู้สึกถึงความมั่นคง ความอบอุ่นที่เงินก้อนนั้นสร้างขึ้น เมื่อทำต่อเนื่องไปได้ หก เดือน เธอเริ่มมองตัวเองใหม่ว่า เป็นคนที่จัดการเงินได้ดี และนั่นทำให้พฤติกรรมอื่น ๆ ของเธอเปลี่ยนตามไปโดยอัตโนมัติ การเปลี่ยนพฤติกรรมไม่จำเป็นต้องใหญ่ ไม่ต้องเปลี่ยนทุกอย่างในคืนเดียว แต่สิ่งสำคัญคือ consistency หรือความต่อเนื่อง เพราะพลังงานใหม่จะฝังลึกในจิตใต้สำนึกได้ ก็ต่อเมื่อมันได้รับการยืนยันซ้ำแล้วซ้ำอีก ผ่านพฤติกรรมที่สอดคล้อง เช่นเดียวกับการเดินบนทางใหม่ในป่า ถ้าเรายังเดินแค่สองสามครั้ง พื้นดินก็ยังไม่ถูกเหยียบจนแน่นพอ แต่ถ้าเรากลับมาเดินซ้ำอย่างต่อเนื่อง ทางเส้นใหม่นั้นก็จะเริ่มชัดขึ้น และกลายเป็นเส้นทางหลักที่จิตใต้สำนึกเลือกใช้
ชีวิตของเราจะเริ่มเปลี่ยนจริงจัง เมื่อพฤติกรรมเล็กๆ ในแต่ละวัน สะท้อนภาพใหม่ของตัวตนที่เรากำลังสร้าง ไม่ใช่แค่ภาพในหัว แต่เป็นภาพในพฤติกรรม เช่น การเลือกอาหารที่ดีต่อร่างกายเพราะเรารักตัวเอง การเลือกเสื้อผ้าที่ทำให้เรารู้สึกมั่นใจในแบบที่เราต้องการเป็น การจัดโต๊ะทำงานให้สะท้อนความเป็นมืออาชีพ ทุกอย่างที่เราทำคือการสื่อสารกับจักรวาลว่า ตัวตนใหม่ได้ถือกำเนิดแล้ว และเราพร้อมที่จะอยู่กับมันอย่างมั่นคง บทที่ ห้า ความมั่งคั่งที่แท้จริง และการอยู่ร่วมกับมันอย่างสงบ เมื่อเราทะลุกำแพงเงินล้าน หรือเริ่มมีประสบการณ์ใหม่ทางการเงินที่มั่งคั่งขึ้นจริง ๆ สิ่งที่หลายคนอาจไม่ได้เตรียมใจไว้คือ ความรู้สึกภายในที่แปลกไป บางคนคิดว่าแค่ได้เงินหรือมีความมั่งคั่งเข้ามาแล้ว ทุกอย่างจะเบาสบายทันที แต่ความจริงคือ พลังงานใหม่ก็มาพร้อมกับการเรียนรู้แบบใหม่ เพราะสนามพลังของ Abundance ไม่ใช่แค่เรื่องของจำนวนเงิน แต่มันคือภาวะที่เราต้องรู้จักอยู่กับมันอย่างสงบ มั่นคง และสมดุล ความมั่งคั่งที่แท้จริงไม่ใช่แค่การมีเงินมากขึ้น แต่คือความสามารถในการอยู่กับ Abundance โดยไม่หลุดจากจุดศูนย์กลางของตัวเอง หลายคนพอมีรายได้มากขึ้น กลับเริ่มรู้สึกเครียดมากกว่าเดิม เพราะกลัวจะเสียมันไป กลัวว่าจะโดนหลอก หรือกลัวว่าคนรอบตัวจะเปลี่ยนความสัมพันธ์ เมื่อรู้ว่าเรามีมากกว่าเดิม
สิ่งเหล่านี้ล้วนสะท้อนว่า แม้ผลลัพธ์ภายนอกจะเปลี่ยน แต่สนามพลังภายในยังไม่มั่นคงพอที่จะถือพลังงาน abundance อย่างเป็นธรรมชาติ ในความเป็นจริงแล้ว ความกลัวเดิมมักจะย้อนกลับมาเยี่ยมเราอีกครั้ง เมื่อเรากำลังขยายตัว เพราะ subconscious ที่เคยชินกับพลังงานระดับเก่า จะเริ่มส่งสัญญาณเตือนว่า เรากำลังออกจาก comfort zone เช่น เราอาจรู้สึกไม่สมควรมีเงินเยอะขนาดนี้ หรือรู้สึกว่าต้องทำอะไรบางอย่างให้มากขึ้น เพื่อพิสูจน์คุณค่าของตัวเอง ทั้งที่จริงแล้ว abundance ที่แท้จริง ไม่ได้ต้องการให้เราทำมากขึ้นเสมอไป แต่มันต้องการให้เราเป็นมากขึ้น คือการอยู่กับตัวเองในภาวะที่กลมกลืนกับพลังงานใหม่ โดยไม่ต้องใช้พลังต่อสู้หรือพิสูจน์อะไรอีก สิ่งหนึ่งที่ช่วยให้เราอยู่ร่วมกับ abundance ได้อย่างมั่นคง คือการกลับมาเชื่อมต่อกับ center ภายในของตัวเองเสมอ ภาวะนี้ไม่ใช่การนิ่งเงียบอย่างเดียว แต่คือการมี awareness หรือการรับรู้ว่าเรากำลังอยู่กับอะไร รู้สึกยังไง และพลังงานภายในเรากำลังเคลื่อนไหวแบบไหน เช่น ถ้าวันไหนเราเริ่มรู้สึกว่าเงินที่มีอยู่อาจไม่พอ เราไม่ต้องรีบตัดสินหรือกลัว แต่ให้หยุดแล้วสังเกตความรู้สึกนั้น เห็นมันอย่างเป็นกลาง แล้วค่อยๆ พาตัวเองกลับสู่จุดที่เชื่อมั่น ว่า abundance คือธรรมชาติที่เราสามารถเลือกกลับมาได้เสมอ อีกวิธีที่ช่วยให้เราอยู่กับ abundance อย่างสงบ คือการสร้างสนามพลังที่เน้นการแบ่งปันมากกว่าการสะสม
เพราะเมื่อเรายึดติดกับการเก็บไว้เพียงเพื่อความปลอดภัย สนามพลังเราจะเริ่มหดตัว และเข้าสู่พลังงานของความกลัวอย่างไม่รู้ตัว แต่ถ้าเรารู้สึกว่า abundance ที่เรามีสามารถไหลผ่านตัวเราไปยังผู้อื่นได้ สนามพลังของเราจะขยายออก และเราจะเชื่อมต่อกับ universal flow หรือกระแสของจักรวาลที่ไม่รู้จบ การแบ่งปันในที่นี้ไม่จำเป็นต้องหมายถึงการให้เงินอย่างเดียว แต่รวมถึงการแบ่งปันเวลา ความรู้ ความเมตตา หรือแม้แต่รอยยิ้มในวันที่เรารู้สึกดี การแบ่งปันแบบนี้ไม่ใช่เพราะเราต้องทำ แต่เพราะเรารู้สึกว่ามันเป็นธรรมชาติของ abundance ที่อยากไหลออกไปสู่โลก ไม่ใช่เพื่อเป็นคนดี แต่เพื่อให้พลังงานใหม่ยังคงหมุนเวียนและไม่หยุดนิ่ง ในมุมหนึ่ง ความมั่งคั่งที่แท้จริง คือภาวะของการไว้วางใจ เราเชื่อว่าจักรวาลจะสนับสนุนเราในทุกช่วงเวลา แม้ไม่มีหลักฐานทันที เราเชื่อว่าความมั่นคงไม่ได้ขึ้นอยู่กับจำนวนเงินในบัญชี แต่ขึ้นอยู่กับความมั่นใจว่า ตัวเราในเวอร์ชั่นที่เชื่อมต่อกับพลังจักรวาล สามารถสร้างคุณค่าได้เสมอ สิ่งนี้จะทำให้เรากล้าเลือกสิ่งที่สอดคล้องกับตัวตนแท้จริง แม้จะยังไม่เห็นผลทันที เพราะเรารู้ว่าเราไม่ได้เดินลำพัง เมื่อเราอยู่กับ abundance อย่างมั่นคง เราจะเริ่มเห็นว่า ความสุขไม่ได้มาจากการมีเพิ่มขึ้นอย่างเดียว แต่มาจากการที่เราสามารถอยู่กับสิ่งที่มีในปัจจุบันได้อย่างลึกซึ้ง ไม่หวั่นไหวไปตามสถานการณ์ภายนอก ไม่ต้องวิ่ง ไล่ ไม่ต้องหนี แต่เป็นการอยู่กับพลังงานของความพอใจ ความเบิกบาน และความรู้สึกว่าเราเพียงพออยู่แล้วในทุกขณะ
ขอบคุณทุกคนที่อยู่ฟังกันจนจบในตอนนี้ เราหวังว่าการเดินทางผ่านบทสนทนา เรื่องการสลายกำแพงเงินล้านด้วยการปรับจิตใต้สำนึก จะช่วยเปิดมุมมองใหม่ๆ ให้กับทุกคนที่กำลังอยู่บนเส้นทางของการเปลี่ยนแปลง เพราะบางทีสิ่งที่เราคิดว่าเป็นอุปสรรคภายนอก แท้จริงแล้วอาจเป็นเพียงคลื่นพลังงานเก่าที่เรายังยึดถือไว้โดยไม่รู้ตัว ไม่ว่าจะเป็นความเชื่อ ความกลัว หรือภาพลักษณ์บางอย่าง ที่จิตใต้สำนึกใช้เป็นตัวกรองประสบการณ์ชีวิต ถ้าเราเริ่มเข้าใจวิธีการทำงานของมัน เราจะไม่มองมันเป็นศัตรูอีกต่อไป แต่จะเรียนรู้ที่จะฟัง สังเกต และค่อยๆ ปรับให้สอดคล้องกับเส้นทางใหม่ที่เราต้องการไป การเปลี่ยนพลังงานภายในไม่ได้เกิดขึ้นเพียงเพราะเราคิดหรืออยาก แต่ต้องมาพร้อมกับการลงมือทำที่สม่ำเสมอ ตั้งแต่การเปลี่ยนความรู้สึกเล็กๆ ไปจนถึงพฤติกรรมในชีวิตประจำวัน ที่สอดคล้องกับตัวตนใหม่ที่เรากำลังสร้างขึ้น
การเดินทางนี้ไม่ใช่ทางลัด แต่เป็นเส้นทางที่เต็มไปด้วยพลังและความหมาย เพราะทุกครั้งที่เราขยับสนามพลังภายในให้สอดคล้องกับ abundance เรากำลังเปลี่ยนทั้งโลกภายนอกและภายในไปพร้อมกัน ขอบคุณอีกครั้งที่ให้เวลากับตัวเองในการฟังตอนนี้ หากสิ่งที่ได้ยินช่วยจุดประกาย หรือทำให้คุณได้หยุดคิดอะไรบางอย่าง เราดีใจมาก และขอเป็นกำลังใจให้ทุกก้าวของการเปลี่ยนแปลงที่คุณกำลังเลือก เพราะคุณคู่ควรกับความมั่งคั่ง ในแบบที่สมดุลและสงบอย่างแท้จริงเสมอ